มึงถามตั้งแต่พี่เบถามถามเรื่องเบรองยังไง่อนหัว้าขนาดนี้แล้วมองกันอันนั้นไม่เใช่ไหม้ล15ปีหักสิบจนหูมาแล้วหนูทำมันหนูำื่อนนยังแอ้มนัดพบเจอคืนน้างคืน อันนกบกบเอาหรอกบกบไม่นะไม่ตัวหนึ่งอ่านอันดูดูลองได้อ่านดูตรงไหนนี่างแค่ไหนให้แก้ตัวไม่ถูกกระส่นไม่ถูกกระส่นและนี่คือนะครับอันดูในเวอร์ชั่นสวดพันยาวเพลงฝนนะยังไม่ได้ร้องเพลงฝนเลย สายสุนทรใช่ไหมคะับผมนอนได้ไหมเอาเลยก่อนมาหน้ามาหน้ามันหนุ่มขอบ้านรับสู่รายกานตีแท่งหูุ่มยินดีต้อนรับสนุกมากกว่าจะให้เข้ารายการทำให้อยากเห็นบรรยากาศมากว่าตอนอยู่กองเป็นไงกันอนี่คือการเข้าโปรโมทหนังคัเจิน อยู่กองเว็นไงบ้างมันคือหนังเรื่องนี้เป็นหนัง coming of age อ่ะเป็นหนังที่แบบมัน d o c umentary แล้วเล่นพี่เล่นคือเม็ตอดในเรื่องนี้เล่นเล่นเม็ตอดตอนฟ้าผ่าพี่พี่แอบบอกขอบฟ้าจริงพี่เอาทองแดงทัดหูรายการก็รลยการตลกสาบานกะล่ะสาบานกะล่ะสาบานกูตายไปสิบปีแล้ว ร่วมง,งานกันนะคะกับพยนตย์ล่าสุดเรื่องอาตมา,ตมาป้มา,าจวงอะ่ะเป็นรักแท้ของพี่รักแท้ที่พี่จะต้องดูแลให้ได้อะ่ะรักน้องพี่ยหยอดให้เข้ามาก่อนเลยได้ไหมจริงหรือไม่อะพวกมึงสองคนไปเปิดโรงแรงมันเถอะพี่ว้าวพวี่ยังบ่นคิดถึงอีจ,จวงอยู่เลยตอนนี้โฟกัสกับปัจจุบันกะอนไวาอาบน้ําด้วยกันไหมนี่ชวนหรือทาหลอจ้าพี่ป้าเป้ายอมยม,ยม รู้จักหมอผีชื่อป้าเป้าไหมรู้จักสิคะวันก่อนยังเห็นไปสาบานให้ฟ้าผ่าต่อหน้าศาลอยู่เลยค่ะว่าจะไม่นอกใจคนรักให้ฟ้าผ่าเหรอเราผูกกรรมกันไว้เกิดมาชาตินี้ยยมทําเวรทํากรรมอ่ะมันก็มาตกที่อาตมานี่ไงงั้นฟ้ามันจะผ่าขนาดนี้เหรอ ะบอกว่าดูทีเซอร์มาแล้วน่าดูมากชอบตรงที่แบบเห็นฟ้าผ้าด้วยในฉากทีเซอร์ขอาผ้าเห็นด้วยเหมือนกันอะไรนะฟาผ้าเห็นด้วยแ้าผ้าเห็นด้วยฟาผ้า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 คือลมมันออกมาจากที่ดัดฟันใช่หนังตลกมันเป็นหนังตลกแบบตลกล้วนๆผมบอกอย่างนี้เมื่อกี้เข้าไปสัมภาษณ์มีคนถามว่านอกจากความสนุกสนานแล้วเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมไหมเราบอกไม่มีนะไม่มี ข้อคิดอ่ะคุณจะมาเอาอะไรกับผมไงโอ๊ตแต่ในเรื่องเรามันมีพระค่ะมีวเทวทีไ้สอนเราไม่มีข้อคิดอะไรกับคนดูหรอพระของเราถามคุณเขียนบทดิเรื่องราวนี้ง่ายๆเลยคือผมเนี่ยเป็นหมอผีตงเสนเขาพูดเองนี่ผมยังไม่พูดเลยเนี่ยในเรื่องเราก็โวยไปเรื่อยๆแลไปจีบเขาเขามาชอบเราเขาชอบกเสร็จเราก็แบบเราก็อยากเขาเชื่อมั่นเราก็สาบานเลยสาบานว่าถ้าเปลี่ยนใจไปจากจวงฟาผ่าเลย แต่ในความโชคร้ายในโชคดีก็คือดันไปแอบเออ,เอ,อฟ้ากำลังจะลงแต่ฟ้าไปลงที่พัดจืดอ่อาทำไมไปลงพัดจืดได้เออมันต้องมีบทเนีเอ้อเรื่องราวนี<ๆ>่บทเขาเรียกยว,ว่าคอนฟิกต์ของเอรืเอ่องโอลอน6เมษาย,ยนเจอกันแน่นอนครับอาจจะมาฟ้าผ่า ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องชวนแฟนครอบครัวไปดูด้วยกันมันเป็นเรื่องที่คนไม่ควรจะไปนั่งดูแบบใช่ขั <ไป S 2> คน,นเดียวออไม่ได้แต่ว่าเป็นเรื่องที่ปอปขายบีอะ,อะส่งการต้องไปนะส่งการซึ่งวันนี้แนะ่นอนว่ามาเจอกับตีสั้นหมูตู้สั้นเมของเราเห็นเอเนอร์จีสามคนแล้วคือมันไม่ไหวนะมันตัแตกมมันตองปราม ซึ่งวันนี้เราเลือกมาหนึ่งชาเลนจ์ที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับอาตมาฟ้าผ่าแล้วก็แล้วเราต้องแข่งกับพิธีกรไหม แห้งกัใจเจออวพี่บอกเลยว่าถ้าเล่นเกมแบบวันนี้จะเอาจริงนะใช่จริงจริงจ้งจ้าทีุดใช่ไหมได้เแล้วเดี๋ยวมาเจอกันกับ c ท้าจับแกะกติกาท้าจับแกะแต่ละข้อจะมีชุดคําทั้งหมด5คําที่มีความเกี่ยวข้องกันด้วยเหตุผลตามที่โจทย์กําหนดไว้หลังจากได้ยินโจทย์ผู้เล่นสามารถกดกระดิ่งเพื่อแย่งกันตอบคําตอบที่คิดว่าเป็นแกะดําหรือมีความแตกต่างจากข้อ ได้แต่ละคนมีสิทธิ์ตอบได้หนึ่งครั้งในข้อนั้นๆถ้าตอบถูกจะได้1คะแนานและถ้าบอกเหตุผลได้ถูกต้องตรงกับโจทย์จะได้ไปอีกหนึ่งคะแนนข้านานอแรกค่ะผีขนุดผีนางรับผีทะเลผีตองเหลือ ผีโรงเย็นอะไรโรงเย็นนะผีโรงเย็นคืออะไรอะ่ะเขาให้กดแล้วตอบไม่ใช่ตอบเลยเขาถามว่าผีโรงเย็นคืออะไรก็นี่ก็ตอบผีโรงเย็น <g éri> ร่วมปฏรต้องกดก็เลยเป็นเศษของราเขาเขาพูดหมดหรือยังผีโรงเย็นคืออะไรอะ่ะ รงเย็นค่ะเพราะว่าผีอื่นนะคือความเชื่อที่แบบว่าเราไม่ได้เห็นต่อๆแต่เป็นความเชื่อที่พูดต่อกันมาแต่ผีรงเย็นเป็นผีไทยดวงวิญญาณที่เหมือนแบบว่าแบบมาแ้แๆเราโน้ตโนาตก็จะตอบอะไรก็ได้เลยของเนโอเคโงเคเกิอะไรเนคือะไรคะไม่บอกค่ะเอากตอบมาว่าผีรงเย็นไงผีรงเย็นแล้วม็นบบไม่ดวงวิญญาแต่อันอื่นเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อไม่จุ๋มไม่จุ๋มเลก็ตอบอะไรก็ได้เจ้าของหนูเลยก็ตอบอะไรก็ได้เจ้บ ผิดผิดผิโรงเย็นเป็นคำตอบพี่ผิดผิดเขาผน่ะผีนางลำค่ะนี่เจะเป็นผีธรรมชาติจะเป็นผ <oh> ีขนบนเป็นผ uh> uh uh ีทะเลเออว่า้ง นเป็นขนุนไงมันแบบชื่อลีเลกับธรรมชาติผีทะเลเป็นทะเลแต่ผีโรงเย็นนี่หนูไม่รู้จักว่ามันคืออะไรแต่ผีนางรำมันดูเป็นเป็นผีติ๊ิ๊งเป็นผีกับคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นผีที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติเออหนูคิดว่าอย่างนั้นไม่ใช่ผีโกกรีนเออแบบผีรัโลกผีชีโคอะไรอย่างเงี้ยผีโรงเย็นคืออะไรคือชั้นแรกเลยอีกแล้วผีนาง เพราะว่าผีนางรำเป็นผีตนเดียวที่เป็นผีเป็นผีจริงผีขนุนไม่ใช่ผีเป็นกีเป็นอะไรละเป็นกรีผีขนุนมัจะไปยืนอยู่รอบรบเนาะอ๋อเนาเออผีขนุนเป็นคำเรียกอ๋หรอเอนแรกนกว่าเพราะวาอีผีขนุนเองอใช่ผีขนุนเป็นคำเรียกนะคะไม่ไม่ใช่ประเทศอจริงผีทะเล เดี๋ยวเลยมเป็นคธรรมดาไม่มีความรู้เยอะเนยก็เมื่อกี้คนนั้เดี๋ยวเลยเป็นคำว่าแบบเป็นคนผีทะเลงเขียนบ้องเหลืองเป็นเผ่าเป็นเผ่าแล้วก็ผีโรงเย็นก็คือชื่อเพลงของพีู่คงร้วยังไงคะผีโรงเย็นผีโรงเย็นเขาพูดถึงว่าตัวเขาอ่ะเป็นเป็นคนที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็เพื่อนๆก็ไม่มีใครคบเพราะว่าเขาอยู่ในห้องเก็บศพเขาก็ไปหร ใช่อย uh ่างนี so ้แล้วคนก็ไม่แบบเหมือนบูลลี่หรืออะไรอย่างเงี้ยไ่ชอบเขาเลยว่าเดี๋ยวไม่ไม่เคยฟังเพลงนี้เลยค่ะคนไม่คะแนนไปหนึ่งคะแนนค่ะแร็ปที่สนะคะมาริโอมาเวอเฮ้ยมาเฮ้ยมาแร็ปชวนชื่นโพสประโมดโจยอิมบอม มาริสามาริโอ้มอเลอร์ออเป็นคที่หลยแจส่มจดหมาฟ้องร้องมาเลยนะคอนอื่นไปนักร้องมาริโอ้มาเลอร์หล่อแล้วก็เป็นนักแสดงอแต่ว่าเหตุผลหลักคือเป็นนักแสดงแต่ว่าหล่อนีกคุณอยากกดแล้วพูดชื่เขาออกมามาริโอ้มาเลอร์เพราะเป็นนักแสดงที่สำหรับเราหล่อและมาริโอ้มาล เหตอะไรเขาเอาคเถาต้ใแล้วยงดีค่ะใครดีวะตอบแจ๊สอะไรแจ๊สแจ๊สหนูตอบแจ๊สตอบแจ๊สอะไรแจ๊สเปชตอนแรกคิดว่าเป็นแจ๊สแฟนฉันนะตอบแจ๊สตอบแจ๊สเพราะว่าเป็นดาราตลกคนเดียวคนอื่นขายรอกป่าว่าง่าราตลกแไม่ลกเขาหลอก พี่ปอปต่อยีหล่าตลกแต่รออะเ็นคนรอไม่ากเยักคิดไม่ได้อีกแค่พ่อนี่ที่อยากไ่อยากจเนได้บีได้บีใช่เขเลยตอบพี่แจ๊คแจ๊แจ๊คปะปิยองปปิยองกุกกุกแจ๊คนิกปะปิยองกุกกุกใช่เหตุผลคือเป็นนักแสดงตลกเป็นคำตอบพี่หนูตบไม่เหลีจังอ่ะหนูคิดว่า ป็นพี่จอรีบอยหรือว่าพี่ฟ้าบางกูลมีช่องของตัวเองมาริโอมีช่องของตัวเองพี่แซดมีช่องของตัวเองแล้วก็พี่โอ๊ตก็มีช่องของตัวเองแต่พี่จอรีบอยยังไม่มีพี่จอรีบอยมีจ้าจอรี่จอรี่บอยมีจ้าการพี่จอรีบอยทำคลายเพลงของตัวเองพี่อี่แซ่โอ๊ตะอบอะไรอะไม่รู้ว่าถูกหรือผิดอันนี้เฉลยค่ะ ี่กอล์ยังไม่จออีบอยต่อแรกเพราะว่าไม่มีช่องไม่มีช่องเพราะไม่มีช่องยูทูปเป็นของตัวเองใช่พี่เจอจอยบอยเนื่องจากไม่มีช่องยูทูปเป็นของตัวเองเป็นคำตอบที่ผิดเผ็ดว่ะทำไมพี่ป๊อบพี่ป๊อบมาเรื่องพี่ปอบแล้วกันถ้าพี่บ๊อบมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าวันนี้พี่ป๊อบมาในวันนี้เขาไม่มาใช่ได้เหรอไม่ได้ผมชอบ keyword แรกเรื่องพี่ป๊อบแล้วกันถ้าพี่ป๊อบไม่ใช่ พี่ป๊อปขอบคุณเพราะพี่ป๊อปมาวันนี้คนอื่นไม่ได้มามันจะเหตุผลอะไรวะทำไมอ่ะพี่ป๊อปฟังกูว่าพี่ป๊อปมารายการเราวันนี้คนอื่นไม่ได้มาถูกค่ะพี่ป๊อปฟังกูเป็นคนตอบพี่ถูกวะอาจจะเป็นถูกเหรอถูกูด้วยถูกแต่เหตุผลพี่โอ้ถ้าเหตุผลนั้นเนี่ยกูเดินออกจากรายการเลยนะ คนอื่นๆเคยรับบทเป็นพระมาทั้งหมดอะไรพี่เคยเคยอันที่อวดอาจจะมาป่าผาหลวงพี่แจ๊สหลวงพี่แจ๊สเออลวงพี่แจ๊สเออหลวงพี่โอ๊ตหลวงพี่ใช่ไหมโอ๊าโอ เปลี่ยนเปลี่ยนผามเมืองค่ะฝนลึกอะลึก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 โอ้โหใครจะไปรู้วะเนี่ยแต่ว่ามีพี่ป๊อปที่ไม่ได้เล่นเป็นโอเคเลึกเลยเดียวแปลกจ้าซึ่อข้อนี้ฝนได้ไปอีกเลยแล้วอ่ะข้อต่อไปนะคะข้อนี้ไม่ยากฉันฉันไี่แปลว่ากินน่ะหรอไม่รู้จำวัดปินทบาทำวัดตัดบะ บินขบานเหรอกันไม่ินขบานเพราะว่าบินมันคือการเดินไปหาอาหารนะแบบไปเอาไปเอาอาหารแต่ฉันเออทำวัดหรืออะไมันแปลว่ากินหมดเลยเกี่ยวกับกินข้าวฉันรู้บินข้าวข้าะวขา้าวขจาวข้าาขาวข้าวข้ขาาาววานววาา บินก็เดินไปหากินผิดค่ะเพลนิิะจาวิธผิดเป็นการเดินไปเหตุผลกินผิดต่อที่ผิดค่ะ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 ทุกคนทุกคนหลังชิดนักหลังชิดพนักข้าซุ่มหมนะข้มข้ามชิดพนั เราสิบพัานลแล้วแล้วหนูสั่งให้หนูสั่งให้หนูสั่งให้แล้วหนูช่วยหนูช่วยอลิสาดึง อยู่ที่อื่นเอาใจออกมาจปเอาใจอยู่ที่อื่น,น,นยังส,สวยอยู่ <introducing S 1> ให้โอกาสให้โอกาสเราก่อนเลยอะจำวัดค่ะไอ้ไม่ใช่เออทำวัดค่ะ <c oughs> ทำวัดเาะ่นมีเกี่ยวกับการกินข้าวค่ะฉันก็กินข้าวค่ะฉันก็กินข้าว,าาาวผิดแล้วหรอทไมกิดแล้วก <c oughs> ินแล้วขอมามามากิดแล้วหรอยังบอกว่ากิแล้วหนูดูชงอะไรอบมาการทาวัดนะก็คือกินใช่ไหมคะบินฑบายก็ไปเอาอาหารจําวัดก็คือแค่เราต้อง อยู่ที่วัดแต่ว่าคนก็อยากเอาอาหารมาให้ได้แต่ว่าทําวัดมันคือแบบสวดมนต์ทำโน้นทำนี่อะไรเออแล้วอะไรไม่เกี่ยวแล้วพี่ว่าธ์ทำวัดไม่เกี่ยวข้องกับการกินใช่ไหะเพราะฉะคนอื่พันธจะเป็นผู้นะค่ะนุ๊กน้๊กนี่แล้วถ้าวัดทดสอบพี่ผิดค่ะผิดนะะคตักบ่ายครับ เพราะว่าทุกข้อทำะเวเว้นะตักบาทตักบาทเป็นคารวะบินทบาททำหวาตักบาทตักบาทคิดอย่างนี้คิดว่นกันเลยก็รอดที่บินทบาทไม่ใช่หรอตักบาทในท้ายตักบาทด้วยเพิ่มได้ยินว่าตักบาทจริงยามากเยียนเท้าไม่ยังมาดีใจอีกแบ่งคนละครึ่งคะแนนเอาใจขึ้นมาเอาใจขึ้นมาอย่าตีนแบบนี้แล้วตักบาทเป็นคำตอบที่ถูกต้องได้ครึ่งคะแนนเลยเพราะเหตุผลดุกดือ ผ่านเป็นการกินค่ะคล้พระจำวัดก็คือนอนเนาะดูคอยู่จำวัดทำวัดก็คือสวดมนต์ใช่ไหมคะบิณฑบาตก็คือออกไปตอนเช้าไปหาอาหารนาะแล้วก็ตักบาตรก็ทําโดยคารวะมารอตักบาตรค่ะส่งข้อนี้ตอบทั้งถูกทั้งคําตอบและเหตุผลค่ะ อันนี้หนูได้แน่หน <car car> <car car <car ูได้แน่อุ้ยอุ้ยอันนี้หนูได้แน่หนูได้แน่อุ้ยอุ้ยอันนี้หนูได้แน่หนูได้แน่ใก่แล้ยังวิสาข่ะบูชาอืมวันออกพรรษาวันมาค้บูชาโอ้โหและวันเข้าพรรษาค่ะไครหนุยไครหนุยวันเข้าพรรษาค่ะเพราะเป็นวันที่สะบูด มันมันต้องช่วงนี้ไม่ใช่หรอเข้าวันศักร์สามเดือนค่ะใช่ไหมอ่ะจะตอบว่าเข้าวันศักร์จริงจริงที่แบบพระบวชจะช่วงนี้มี้กันแล้วแล้ววันอื่นพระบวชไม่ได้มันมีช่วงไหมคะแบบว่าไม่มีพิจารณาไงไงหนูว่าใช่ตอบว่าวันเข้าวันศักร์นอกจากพระจะบวชกันในช่วงนี้แต่ว่าวันอื่นไม่ใช่ช่วงที่พระจะบวชมันเป็นช่วงที่เหมาะสมแบบเกี่ยวกับศาสนาอะไรอย่างเงี้ยใช่เข้าวันศักร์เป็นคําตอบที่ ผิดนะคะผิดนะคะผิดนะคะเยอนะเมื่อกี้มนมีมอาร์อขันมอยู่นี่เขากลัวยัวะผิดนะคะยนะคะมอมันลยไงขอให้เธอของันว้ายอผมก็อร่อแล้วอันนจะบวชอนจะบวชนั่หอันนี้วัฒนาด้วยนะน่าใะแข็แรนมากแขนมือมันอยู่งี้แล้ว เอาอะไรดีวะเอาเอาวันออกพรรษาเพจวป่ะหนูรู้สึกว่าวันที่เหลือมันเป็นวันที่เกี่ยวกบพระมุทเจ้าพี่เกี่ยวกบพระมุทเจ้าขอให้เราของสั้นชีวิตเกี่ยวกับพระมูทเจ้าหมดเลยวันทิสาแต่วันออกพรรษามันเป็นวันที่แบบว่าเหมือนแบบ คนไปบวชในวันเข้าพรรษาแล้วก็ส <es> ด <rebell ious> <N> ็จมาในวันเขอาพรรษาคนตอบเพื่อนวันเข้าพรรษาค่ะเพราะเป็นวันที่พระบวชพระพุทธเจ้าเป็นคนกําหนดเพื่อไม่ให้เดินข้าวข้าวของชาวบ้านที่ปลูกไว้ในหน้าฝนงั้นหนูขอต่อพระนักพรรษาเหตุผลเพราะว่าอยากต่อเพื่อผลเพื่อ อย่างนี้เลยแต่ว่าวันออกพรรษาเนื่องจากว่าอยากตอบอยากตอบเฮ้ยขอตอบให้ผมมั่วๆก่อนแล้วกันแต่วัาออกพรรษาเป็นคำตอบพี่ผิดถูกได้ได้ไงวันไงวันอื่นเป็นวันหยุดราชการแต่วันออกพรรษาเราไม่ได้หยุดเอาจริงๆหนูเหตุผลได้เลยไม่ต้องพูดอาจจะตอบอาจจะตอบอะไร แต่ว่าผิดแค่อยากร้องเพลงก็ลจะตอบมาค่ะผูชาอมันนามันนามันโดนเขาจะร้อใหม่เพราว่าตอนเด็กเรียนแล้วจำได้แค่วันเดียวมาคัะบูชาทุกคนรู้ว่าวันเพ็ญเดือนสามใครน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจ้าสุลงข้านมีบาทเป็นวันประหลาดมหาสุจริตประทานประชุมนงกันทันกว่าองค์ไม่มีเลไ่าเลค่ะพ่ ทรัาสคัญของวันไีได้หมดเลยอะไรอ่ไมได้เคยได้เรยนควันเรยอาสา่าวันอาสาระห่วันาแล้วก็วันเขารเราได้หยุดเขอยเฉไม่ได้หยุดเ้วไม่คยได้หยุดีงเราก็ไม่รู้วันไหนวันไนไ้หอ่าแล้วควนี้มีได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะมาต่อไปนะคะพระยาหยังพระยาหยังจาหนกร้อง ประดูอุโม,โมบนันไรตีดก่อนจ่านุกร้องเพรว่าจ่านุกร้องไม่ใช่โรงเรียนโรงเรียนจ่านุกร้องส่วนอันอื่นอะ น่าจะเป็นเอิมบรรพบุรุษอะไรสักอย่างสั่งตีแต่จ่าหของเราเป็นโรงเรียนที่เคยประกฏจริงชัดสักวันเขาอาจจะลองไปเพราะว่าเป็นชื่อโรงเรียนจ่าผูอันอื่นเป็นชื่อตำนานแบบกานที่ตำนานมีต่อมาว่าจ่าหนุกเราะเป็นชื่อโรงเรียนนะคะและจ่าหนุกเราะเป็นคำตี ¿Por วัดประดู่ก็อยู่ในกรุงเทพวัดอุโมงค์อยู่ที่เชียงใหม่วัดอุโมงค์แล้วก็วัดบ้านไร่นครปฐมเออใช่ยุ้ยลึกไปอ่ะสาวรองก็คือชื่อโรงเรียนก็เลยเป็นลงไปหาชาวเน็ตช่วยด้วยนะคะอ่ะแล้วข้อนี้พีได้ไปอีกสองคะแนนค่ให้แม่ต่างตอนนี้นะคะอาตมาฝาปากตองเลยโกยเฉยโยห้าคะแนน ไบแมนกระเลงตูดหมึกดูว่างนะสิบห้าค่ำยังพูดไม่จบอุ้ยแต่ไปอยู่หูวก่อนสิบห้าคำเดือนสิบเอ็ดอ้ยอ่ะสิบห้าคำเดือนสิบเอ็ดทำไมถึงตอบว่าสิบห้ารู้รู้เพราะไม่มีผีในนั้นไม่จรมีผีในนี้นะคะใช่อาาตมไบแมนก็ไม่มีผีไบแมน ทีวีค่ะเว่าอาตมามีหรอมึงดูคาโบเตอร์มึงดู่าโอเตอร์ค่ะมันไม่มีผีครับแต่ว่าสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเพราะว่าไม่มีผีอยู่ในเรื่องนี้นะคะและสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็เป็นคำตอบที่ผิดค่ะให้คิตศาตอ์ตกบอ้าวเฮ้ยไม่เอาว่ะคุณค้อนึองหนังนึง่งหนงห่งน่งหอึงหนึ่หน่น่งนึ่งนะ่งหนึ่ง่ะ หนึ่งสองเล้วเล็วซ้ำเอาให้ได้นะให้ดูกนะเล็วแลวให้ดูกนะเลวเร็วมีกันเหรออะไรวะห้าสี่สามสองไปแมนค่ะไปแมนเพราะว่าเพราะว่าหนูชอบมันสนุกมีมอร์ไซค์มันมีมอร์ไซค์มืดมืดค่ะ ไปแม่สกเรนตุดมือกอเพราะว่ามีมอไซค์บืน้นๆเรื่มถึงมีมอไซค์ออไปแม่สกเรนตุดมือกเนื่องจากมีมอไซค์บืน้นๆเ,เป็น,นคำนตอบนนีผิด ผมคิดน่าถูกอยู่แล้วแต่แม่เนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดอ่าแต่มีพระก็เลยไม่เข้าเออแต่มีพระอยู่ในทุกเรื่องแหละเนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดแต่ว่าอย่าง้าแพง่งมันจะมีตอนนึงที่ก้าวเล่นอ๋อเหล่าชะโอนเลยเหล่าชะโอน แต่เป็นหนูหนูจะต่ออตอตมาฟ้าผ้าาเพระว่าเป็นหนังที่สนุกที่สุดแล้วก็เป็นหนังที่แบบมาดแสดงลดที่สุดเออหนังพันล้านพอราเขีนเรื่องแบบนี้ศัตรูเรามาเต็่เ้วก็ขอเป็นหนังเรื่องนึงที่สนุกมากๆก็ไม่ก็จะไม่ต้องมีศัตออรูเา นี่จะบอกพี่ปอไม่ใส่เหรอไม่อยากคาดคาดสมมติว่าใครชนะจะได้เป็นหมีได้เป็นหมีอ่ะได้เป็นหมีหมดเลยจะมีคนแพ้เหรออะไร ก,ก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างกับชันส์ชนี้แล้วซีซ้อนหมูตู้ซ้อนหมีงานเขานะงานเขานะเราเข้าใจว่าเวลาไปเล่นแล้วมันมันแพ้แล้วมันมันดีด,ดมามันรู้สึกเสื่อมกับตัวเองแค่ไหน,นเ,เราเคยเป็นมาก่อนอยากให้นายแบบรู้สึกแย่กับตัวเองตอนนี้นเราเป็นแมนเราละหนา้าเราละหน้าไปกันแล้วพี่เออเป็นแมน่ป็นแมนเปนแมนถามใครสาสเป็นไงบ้างกับชันส์ชนิดแค่ตรนี้ค่ะแต่ว่าหดหูนิดหน่อยเพราะไลคิดว่าแต่งชนะแน่นอน ก็นสนุกสนานนะคะแล,ล้วก็แบบว่า สามารถแบบตีไข่ตก่ได้เนาะส่วนผลเป็นไงบ้างคะหนูสู้พลังกำลังไม่ไหวจริงจหนูพยายามจะตบและเงินข้อหลังๆนั่นก็ถูกแต่ผลตอนแรกคือมาแบบโหมาเลยนะมาเลยจข้อหนูรู้คำตอบตักบาทเนี่ยหนูอยากตอบมากแต่ยังไงก็ตอบไม่ทันพี่ปอบไม่ได้ยากเลยเนาะใจร้ายว่ะพี่ปอบสุดๆเลยเนูเอาทุกอ่างเดี๋ยวๆๆแหมแหมทุกตัวเลยนะหนูรู้สึกเออสนุกมากๆเลยที่แบบพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆ เราเราอยู่กับเคสอื่นเราจะมีความแบบมีพี่คาอะไรอย่างเงี้ยยังแบบเออแต่ว่าอยู่สกว่าไม่เก่งใจเหรอไม่ได้ให้เกิด่าไหร่ับเล่นได้เลยเต็มทีเขอกว่าทุกคนแบบเคมีเข้ากันใทุกคนมันรู้สึกว่าเออแบบน่ารักมากเสามคนดีเอนเนอร์จีดีมากพี่ต้อยหนูคิดว่าหนูจะมานั่งแล้วเก่งอ่ะเนาะใช่เราเจอดาราแต่จริงๆคือแบบ เขาแบบรีแลกกับเราเออรู้สึกว่าผ่อนคลายเล่นทันี้ก็คือใจต่อไม่ไปใจจ้าจริ6เมษายนนี้ครับไปสนุกสนานกันในโรงภาพยนตร์แล้วก็เป็นหนังที่ผมเชื่อว่าจะเป็นความสุขของในช่วงเดือนเมษายนทุกคนครอบครัวเงี้ยขนกันเข้าไปดูด้วยกันต้องไปนั่งขำกันแบบอย่าไปนั่งคนเดียวชวนเพื่อนรือรอได้แบบเอออางแบบมิคาโรส มันก็ไม่ได้ปั้ม้นีใช่ไหมฮะฝากช่องด้วยครับตู้ซ่อนหมีนะครับสนุกสนานแน่นอนกดไลค์ b s c r i b e กดแชร์รีพอร์ตอะไรไม่หไม่หมอน่อนเดิมนเดิมือนเดิมไม่พัฒนาเลยหรอเปล่าก่เดิ่ลาเปลาเเาเเาเเ่่เ่เ